สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือรถเข็นของทางร้านเรานะคะ ใครที่สนใจรถเข็นดีมีคุณภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวแต่ละอันกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือรถเข็นหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดของทางร้านเรานะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ ลิตร ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร เช่นกันค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อย ลิตร และตัวนี้ หกสิบ ลิตรค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครนะคะที่กำลังเปิดร้านมินิมาร์ทหรือร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยากได้รถเข็นที่ทุ่นแรงรองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้า ข้างหน้านะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเลยนะคะสำหรับตัวพลาสติกตัวนี้นะ พับเก็บได้ค่ะลูกค้าค่ะ และด้านในนะคะ จุของได้เยอะตามขนาดที่บอกไปเลยค่ะ รถเข็นคันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ แต่ตัวปิ๊งหนักได้ สี่สิบเจ็ด นะลูกค้า เห็นไหมนั่งแบบนี้ยังสบายๆ
เวลาเดิน
ห้างนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นของหนักของเบานะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้บรรจุได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรเลยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลย เพราะว่ารถเข็นของเรานะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆ ตัวนี้นะคะ บรรจุได้ หกสิบ ลิตรเลยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งสำหรับเด็กด้วยค่ะ ที่นั่งตรงนี้นะคะ ลูกค้ารองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเลยนะคะ และรถเข็นตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอาไว้สำหรับวางตะกร้านะคะ ตัวนี้วางตะกร้าด้านล่างได้หนึ่งอันนะคะ ลูกค้าค่ะ และข้างบนนะคะ เป็นรถเข็นที่ไม่มีตะกร้าวางด้านบนแต่มีตะกร้าให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง สิบ กิโลเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็วางตะกร้ากันหล่นได้ด้วยค่ะ มีทั้งกันหล่นหน้ากันหล่นข้างแล้วก็กันหล่นหลังนะคะ และตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นำเสนอเลยนะ ตัวนี้วางตะกร้าได้ถึงสามตะกร้าเลยนะคะ เดี๋ยวปิ๊งจะวางให้ดูนะลูกค้า วางด้านบนนะคะ แล้วก็วางด้านหลัง ด้านหลังจะมีตัวล็อกแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าสินค้าจะหล่นนะ แล้วก็วางด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ มีการหล่นนะคะ ลูกค้าค่ะ เวลาเดินเดินสะดวกมากเลยค่ะ และสำหรับอันนี้นะคะ ลูกค้าเล็กแต่น่ารักค่ะ อันนี้เป็นรถเข็นสองชั้นนะคะ วางตะกร้าได้สองชั้นนะลูกค้า วางแบบนี้นะคะ มีการหล่นด้านหน้า แล้วก็การหล่นด้านข้าง แล้วก็การหล่นด้านหลังนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะวางแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ารองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปร้านมินิมาร์ทหรือไม่ก็ร้านห้างสรรพสินค้าสามารถ ใช้ตัวนี้เพื่อสะดวกซื้อได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคือรีวิวรถเข็นทั้งหมดจากทางร้านเรานะคะ
และนี่ก็
ใครที่สนใจรถเข็นดีๆ มีคุณภาพสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะสามารถทักมาได้ที่เพจของเรา หรือไม่ก็ติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ